รักใคร
รักเหลน
รักใคร
รักเหลน
รักใคร
รักเหลน
โหวตใครโหวตเจมส์
โหวตเกลียดใครเกลียด
เจมส์
ถูก
เอ้ย
อย่าว่า
โอ
อ้ย่าว่าหมีไม่เอา
งอน งอนกันอีกแล้ว งอนกันอีกแล้ว
โอ๊ย
เอ
อะไรอะไรอะไร
อ โอ้ย
ยาพี่เต๋ายาพี่เต๋า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำอนาจารตรงนี้
อะไรเหรอเอ้า
ไปว่ายน้ำกันป้า
อะไรสาวนาเกลือ
ไปว่ายน้ำกันป้า
สาวนาเกลือ
ไปว่ายน้ำกัน
อะไรอันนี้เป็นใครอ่ะ
ป้าอยากเห็นพี่แพรวใส่ชุดว่ายน้ำ
หนุ่มชาวนา
ไปว่าย อ๋อ
ง อนกันอีกแล้วงอนกันบ่อยเหลือเกิน
แกนี่อะไร
ไปว่ายน้ำกันป้า
เจมส์จำได้เหรอ
ทำพี่ต้นทำไมอ่ะพี่ทำพี่ต้นทำไมอ่ะอย่าทำพี่ต้น
มีปกป้องกันด้วย
ว่ายน้ำกันป้า มาที่เดี๋ยวน้องน้องก็มาที่
ว่ายน้ำดีกว่าว่ายน้ำดีกว่าผิวช่าง
ว่ายน้ำดีกว่า
ช่างมัน
ว่ายน้ำดีกว่า
ว่ายน้ำกันป้า
พี่เป็นคนรอ
มาปะ
ว่ายน้ำดีกว่าเฟม
โอ๊ย
เจมส์มัน
โง่มาก
เจมส์อะไรอ่ะ
โง่มาก
ตอนแรกตอนแรกตอนแรกอ่านอ่านอ่านประวัติให้แพรฟังฟังมันก็นั่งฟังตอนแรกมันนั่งฟังดีนะตอนแรกโทษของคนนี้นะเออแล้วแล้วก็นั่งฟังตอนแรกไม่มีประสบการณ์ออกเทปนานอ่ะ
พี่อ่านอ่านไปอ่านไปประมาณหนึ่งหน้าหนึ่งหน้าอ่านไป
ประมาณประมาณห้านาทีประมาณพออ่านอ่านไปถึงหน้า
อ่านไปหนึ่งหน้าแล้วเปิดหน้าที่สองจะจบแล้วเหลืออีกบรรทัดสุดท้าย
แค่ว่า อีแพรว่าไม่ไม่แพรว่าอีแพรว่ามันก็นั่งนั่งฟังแบบนั่งฟังแบบว่าแบบเหมือนกับตั้งใจฟังอ่ะ
ยังไง
และพบและและจนสุดท้าย ด้วยความด้วยความที่เทปกำลังจะออกอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่กำลังจะออกด้วยความโชคดี จึงได้
ชื่ออัลบั้ม
ซิงเออซิงเกิลซิงที่ปังชื่ออัลบั้มชื่ออัลบั้มแรกที่ออกมาหนุ่มนาข้าวกับสาวนาเกลือแปลว่าเราก็ฟังนั่งฟังอยู่มันคนละเพลงกันนะ
ชื่ออัลบั้มชื่ออัลบั้ม เข้าใจไหม
เข้าใจป่ะ
ออกไปอ่านของคนอื่น
อ่านของ อ่านมันจะจบแล้วพี่เหลือบรรทัดสุดท้ายหนุ่มนาฆ่าสัตว์แล้วก็แล้วแบบอ่านมาอย่างเยอะอะถึงหน้าที่สอง หนุ่มนาฆ่า
แล้วแปลว่ามันนะ
มาผิดแผ่นควาย อย่างโง่อะเจม
บ้ามันอันเดียวกัน
แหลม นี่แว่นกา
ไม่เอานะ ไม่เอานะ
What?
ไปอาบน้ำกันไป
เฮ้ยกินไอติมเหลือเสียดาย
พี่แพรววันนี้หนูจะเกาะพี่แพรว
เสียดาย
อาทิตย์นี้หนูจะเกาะพี่แพรว
ไปดีกว่าปะ
ไปอาบน้ำไม่ใช่ไปเล่นน้ำ
ทีนี้ พี่